ก่อนพี่น้องสวยเลย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปก่อนพี่น้องถือว่าสวยเลย โอ้ยเกือบกับบริษัท อาชีย่างไปพี่น้องเนาะเพราะว่าโรง้เรียนก็
ได มาครั้งหนึ่ง
บ่ได้ไกลจากเฮือนพ่อปันใดพี่น้อง
สุดซึ้งเป็นห่วงบ่หาย
ย่างออกกำลังกาย โรงเรียนมีแต่ขี่รถไล่ก็
คิดถึงจนแทบขาดใจ
เมื่อยพี่น้องเนาะย่างออกกำลังกายนำ เอาท่านทักทายสบายดีพี่น้องเอฟ
บุญหลายนำสาวคนม่วง
ซี เบิร์สุขุสุคน เนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะ
อายานบ่ได้
ช่วงนี้เต็มสุด
ห่วงลายแม่ยอด
แต่ว่าเสียแต่บริษัท บริษัทธนูพี่น้องเนาะธนูบา
งามแท้น้อสาวพลม่วง
มันเพ่แล้วพี่น้องยังเฮายังบ่ได้สั่งใหม่ ถือว่าโซเฮียนนี่เอาซ้ำนี้ซะก่อน
ขอเป็นคู่ควงน้อง
เอาไว้โซเฮียนหน้าเฮาจัง
นางคนดี
เพิ่มยศขึ้นไปอีกพี่น้องเนาะ
ก่อนอายจะจาก อยากฝากหากไว้กับนาง
ไปยาม <laughs> มียามนะบ่ยังเนาะมีแต่ไม้นะพี่น้อง
หัวใจ สี่ห้อง ยังว่างขอมอบให้นางได้บอกคนดี เหตุจังใด
ปัดทางเข้าโรงเรียนเลยพี่น้อง
สิได้ เคียงข้างร่วมหอชีวิต
ฮึบ <coughs>
บุญหักอายยานเพียงนี้ขอน้องคนดีน้องเจ้า
ถึง ห้องเรียนแล้ว
อย่าลวง
โอ้กกไม้เขียวพี่น้องเนาะฝนตก
สาวบ้านพลม่วง
หลังจากฝนตกนี่ต้นไม้เขียวคัก
อย่าลวงน้ำใจอย่าแรง
เขียวงามเลยพี่น้อง
ให้น้องบีแบ่ง หัวใจให้สายคนจน
โอ้แจ้ง
อย่าเสือคำเขา ว่าอายบ่หักหน้ามน
<coughs> หัวใจ
ขอน้องอย่าไปหลงคน
สิห้อง
อย่าไปวนนำคนนินทา อายหักน้องแท้ บ่พันแปรจากน้องหน้ามน
นี่จะเป็นห้องทำงานของเราพี่น้องเนาะ
ถึงอายสิเป็นคนจน
ทำงานของเรา
ก็เป็นคนบ่แลงน้ำใจ
เป็นเครื่องดนตรี มุ้ยไผ่ดินดอกพี่น้องนะ
ถ้าอาย หลอกตัว
แล้วก็
ขอให้มีอันเป็นไป
พินของเรา
หักแท้
ห้าก้อยฮอน
หักสุดหัวใจ ขอพากหักไว้สาว
มาถึงที่ทำงานแล้วพี่น้อง
บ้าน พลโม
ถึงที่ทำงานของเราแล้ว ปะบ่ได้ก็คือไม้นะพี่น้องเนาะไป ในธงนี่มีแต่ไม้ มีแต่ไม้พี่น้องเนาะ ทั้งไม้ทั้งเครื่องเสียง เต็มอยู่ในนี้
สาวบ้านพลม่วง
ฟ้าเดือดร้อนพี่น้อง
อย่าลวงน้ำใจอย่าแรง
พัดลม พัดลมมันปักเสียบมันตายพี่น้องเนาะยังบ่ได้แปลงใหม่ใช่ป่ะ
ให้น้องบีแบ่ง
ฮ้อนอยู่บ่ได้
หัวใจให้สายคนจน
เก็บให้มันหมดนี่ยังอยู่นี่เห็นบ่ยังขาวๆอยู่นี่เบิ่งดูนี่เออกินแล้วมันเหาะใช่นี่นี่เบิ่งดูฮะฮุบแม่ชีกินแล้วบ่มีความรับผิดชอบทิ่มยังยายอยู่เก็บเอาเก็บเอามันหมดเออหิวมาเก็บซอยกันหิวหิวเอออู้สิละกินแล้วบ่จักบ่มีความรับผิดชอบโอ้ยได้สิพัฒนาจักเทื่อไปสิ
ไปซื้อบนโลเลย
ต่างประเทศเขากินแล้วเขายัดยัดใส่ถุงเด้ฮอดบ่อนทิ่มบ่เขาจังทิ่มบ้านเฮานี่วิทย์เนื้อหนึ่งเลยแม่นแกงทิ่มโลดเออบ่ได้แล้วแบบนี้มันก็บ่พัฒนาเก็บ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 ปัดออกมาเออปัดออกมาอนามัยมันงามมันก็งามแล้ววะเฮ้ยโรงเรียนหลังมันงามหนึ่งปัดออกมาเออปัดออกมาเห็นบ่เจี้ยกะมันเป็นแฟนอย่าลิ้นนั่นนั่นหลายสอกระจายจนว่านั่นปัดออกมาเก็บเก็บเก็บ
เก็บนี่
เบิ่งดูผู้ผู้เออผู้ผู้เบิ่งดูหันยังยายอยู่ฮะเออ
เก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บไปเลาะไปฮะหัน
เก็บเก็บบักสองตัวนึงนะ
เก็บซอยกันนี่มันมีน้อยเดียวนึงดอกนี่นี่กินแล้วยังยายได้อันนี้เอานี่นี่ฮอดอันนี่ฮอดบักหลังลายเอาของไผนี่เก็บมาเก็บไปเก็บไปกินแล้วเหาะทิ่มตัวที่ไปสั่นเลยอู้เออเก็บมามาพี่มาพี่มานี่พี่พี่ในบ่อนกกอันนี้พี่ยังหลายพอสวัสดีฮะเออไปไปไปนี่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 หำนี่เห็นบ่ฮะสามสี่อันน่ะแม่นเบิดเลยนะเออเก็บเก็บมามามาพี่มารอดมาพี่เก็บมาเออนี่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 เก็บเอาเก็บเอา
เก็บแม่บอกเก็บโอ้ย
เก็บเก็บ เออสองมือหน้าใส่รถ
ยุบ
สวัสดีฮะนี่นี่นี่เออฮุบเอา
หัว
เก็บเอาฮุบเอาไว้ไว้เห็นหมดเลยนี่ฮะสวัสดีฮะข้างหลังอ่ะ เก็บไปเลยเออ ท่านละบ่เออเก็บเอาไม้ก็ได้ เก็บ อืม อ่าเฮ้อเอาดิ กินเลยถิ่มยังใหญ่ เอาให้มันเถอะกันไว้ไว้ เอาดิฮะนี่ นี่นี่
โน่
พอแล้วจูดอยู่ โอ้ใครมาหลินงิ้วเลยเนาะยังยายอยู่